ครับ
ครับ สวัสดีครับ คราวนี้เราจะมาปอกเปลือกไข่กันนะครับ
ปอกเปลือกไข่แล้วครับ
ใช่ครับ
โอเค เอางั้นเราต้องทำ
ให้ดูนะครับ
โอเค
ต้องเปลือกจากตรงนี้ครับ
ทำยังไงบ้าง เอาอธิบายไปเลย
นี่
เดี๋ยวก่อนที่จะทำอย่างนี้เราต้องทำยังไงก่อนนะครับ ต้องกระเทาะยังไงนะ
ต้องกระเทาะ
อ๋อ ทำให้แตกก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
ตรงนี้คือเปลือกของดอกข้าวของมัน
นั่งหลังตรงๆด้วยนะ โอเค แล้วอย่าให้หล่นลงพื้นนะครับ
เมื่อกี้ผมปอกเปลือกไข่มันโดนมือผมเลยนะครับ
โอ้ ไหน
บาดมือแตกเลยนะครับ
ไหนขอดูหน่อยสิ มันจะบาดมือเราได้เหรอ เปลือกไข่มันแข็งไหมครับ
แข็งสิ เดี๋ยวจะลองกัดดู
โอ๊ะ
นั่น แข็งอ่ะ
เออ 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 <laughs> โอเค
ได้เสียงกรุบ
โอเค ได้ยินเสียงกรุบเลย เรากินตรงไหนมันได้บ้างครับ
กินตรงเนื้อตรงนี้ครับ
สีอะไรครับ
สีขาวอ่ะ เดี๋ยวให้ดู
โอเค ไม่เป็นไรครับ แล้วข้างในสีขาวจะมีอะไรอีกครับ
ก็จะมีไข่แดง คอยดูนี่ ไหน นี่ไง
อ๋อ มีไข่แดงอยู่ข้างในด้วย
ใช่
โอเค ก่อนที่เราจะปอกแบบ
มันอยู่ข้างในตัวมันนะ
เหรอ อันนี้เขาเรียกว่าไข่สุกหรือไข่ดิบอะครับ
ไข่สุกครับ
อ๋อ ทำยังไงมันถึงสุกอะครับ
แต่มันยังไม่สุกครับ
ไม่ ทำยังไงมันถึงสุกครับ
ก็เราไปซื้อมาครับ
ซื้อมาแล้วทำยังไงต่อ เอาไปทำอะไรนะ อย่าไปกินก่อนสิ
ขอลองชิมดูก่อน
อ๋อ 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 ค่อยๆแกะ เอ้ย อย่าเพิ่งไปชิมสิ เราต้องแกะก่อน
อร่อย นี่ไงไข่แดง
โอเค อ๋อ มีไข่แดงอยู่ข้างในใช่ไหมครับ แล้วไข่ที่มันเป็นน้ำๆ มันคือไข่อะไรอะ
มันก็ไข่ดาว
ไข่ดาว มันยังไม่ทันได้ต้มใช่ไหม
ใช่
โอเค
ถ้าเป็นไข่ดาวก่อนน่ะ จะต้องซื้อไข่ดาว
อ๋อ ไม่ใช่ อันนั้นเราจะต้องเอาไป เอาไข่ดิบใช่ไหม กระเทาะออกมาแล้วมันก็จะมีน้ำ แล้วก็เอาไข่ไปทอด ใช่ไหม ไข่ทอดมีสองอย่างก็คือมีไข่ดาวกับไข่เจียว
ไหนอ่ะ เป็นไข่เจียว
ไข่เจียวก็ที่น้องเทนต้องเอาไปตีตีตีเป็นน้ำไง ที่คุณแม่ช่วยคุณแม่ทำให้ตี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 โดยการใช้ส้อม ตีให้มันแตกเป็นน้ำแล้วน้องเทนก็เอาไปลงกระทะ แล้วมันก็จะฟูเป็นสีเหลืองไง นั่นคือไข่เจียว ส่วนไข่ดาวก็คือกระเทาะลงไปในกระทะแล้วมันก็จะเป็นฟองกลมๆใช่ไหมครับ เอ้า แกะเสร็จก่อนนี่เราค่อยไปกิน โอเค อ่ะ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ